ผานหัวข่าววันนี้หวยฮานอยฮานอยประจำงวดวันที่20พฤษภาคม2563ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้นะครับมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ Bob บบี้ช n แนลมี2ช่องทางการติดตามรับชม b y อบบี้ชาแนล t u b e b บ b อบ Channel Fan Page ครับทักทายคุยกันได้สำหรับแฟนคลับ FC ทุกท่าน บสวัสดีครับสวัสดีผม b o b บบี้ช n แนลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ช n แนลด้วยนะครับ